ฮัลโหล ค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับทางช่องของเราวันนี้มีเรื่องหงุดหงิดใจแต่เช้าเลย คือ อยากจะมาระบายอยากพูดอยากระบายนะว่า เวลาเราเซ็นเอกสารอะประชาชนบัตรสำคัญต่างๆ เราจะมีการขีดคร่อมนะคะแล้วก็จะบอกว่า เอกสารเนี้ยเอาไว้ใช้ทำอะไรเท่านั้น ก็คือ ฐานะของตัวเอกสารน่ะที่เป็นรูปภาพของเราแล้วก็จะเขียนแล้วก็กำกับวันที่ เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยจะทำอะไรก็ แล้วแต่เหอะเท่านั้นแล้วทีเนี้ยสำเนาถูกต้องก็คือจะเขียน ตรงพื้นที่ว่างๆนอกรูปนะแต่อยู่ในกระดาษอันนี้คือมันเรื่องเบสิกปะ แต่โดนมาเยอะมากเลยส่งเอกสารไปให้กับ ไม่ว่าจะไปติดต่ออะไรอะไรก็ตาม เอกสารน่ะโดนตีกลับ เอ้ยตีกลับทำไม รู้ไหมเขาบอกว่าไงเขาบอกว่ามันบัง อะไร บังตัวหนังสือ คือบางทีอ่ะ มันบังตัวหนังสือแต่บางทีอ่ะ ถ้ามันบังไปตัวสุดท้ายคุณก็อ่านออกปะ คนไทยอ่ะ อุ้ยไม่เอาคนไทย คือเรามองเราก็รู้ว่าตัวนี้มันจะต้องเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบคือโดนเยอะมากโดนบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นเอกสารทางราชการคือบอกเขาบอกว่าใช้ไม่ได้แล้วเขาต้องการให้เราส่งแบบ ที่ไม่มีขีดคร่อมไปอ่ะ นี่คืออะไร มันคืออะไร ที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเราส่งเราขีดคร่อมไปก็บอกว่าไม่ได้อยากได้แบบไม่ขีดคร่อม คือคุณพวกคุณ ฉันมีอะไรจะเล่าให้พวกคุณฟัง ไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังเลยเขาบอกไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังเลยแต่ เมื่อต้นปี จะบอกให้รู้ไว้ อยู่ดีๆมีหมายศาลมาที่บ้านแฟนจากธนาคารธนาคารหนึ่ง เป็นคดีเกี่ยวกับบัตรเครดิตนะเพื่อนๆ ทั้งที่พวกเรา ไม่มีบัตรเครดิต อ่ะมาได้ไง ใช่อดีตเคยมี อดีตเขาเคยมี แต่เขาปิดไปหมดแล้วคือนึกดูนะคนคนหนึ่งที่มีหนี้บัตรเครดิตแล้ว เขาปิดไปหมดแล้ว ถ้าเขาไม่ปิดหมดเขาจะกล้าตัดบัตรทิ้งจะทำอะไรแล้วก็แบบลอยตัวมาทุกวันนี้เปล่าไม่ นี่มันผ่านมา 5-6 ปีแล้วเราจะไม่พูดลึกถึงเรื่องคดีความนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในชั้นศาลอยู่ จะพูดแค่คร่าวๆเป็นหนี้ที่เราไม่ได้ก่อ แล้วก็อยู่ดีๆวันดีคืนดีมีหมายศาลมาที่บ้านปึ้งหนึ่งพร้อมกับโยนหนี้ก้อนหนึ่งเกือบแสนให้คุณอะถ้าเป็นคุณคุณจะช็อกไหม ช็อกใช่ไหมล่ะ นี่ก็ช็อกเหมือนกันคืออยู่ดีๆเฮ้ยทำไมมึงมีหนี้อ่ะเฮ้ยไปทำอะไรมา นั่งนึกจนหัวจะแตกอ่ะ คือแบบ ไม่ได้มีบัตรเครดิตมาหลายปีแล้วแล้วย้อนไปไล่หาสาเหตุดู คนที่เอาเอกสารส่วนตัวของเรา ไปเปิดบัตรเครดิตเขาอยู่นนทบุรี ซึ่ง เราไม่เคยอยู่นนทบุรีเพื่อนทุกคนจำไว้นะคะใจ ถ้าไม่โดนกับตัวถ้าไม่โดนกับตัวพวกคุณไม่รู้หรอก อยู่ดีๆมีหนี้ก้อนหนึ่งเหยียบแสนเอาเฮ้ยเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ ทำไมล่ะคะ เราจะ save ตัวเราเอง ในเมื่อเราจะ save ตัวเราเราจะแบบ ขีดคร่อมเอกสารส่วนตัวของเรา เพื่อที่ไม่ให้ คนที่เขาฉลาดกว่าเรา เอาไปทำผ่านมา2 รอบแล้วแล้วก็ โดนเลื่อนตลอด ไปอีก เร็วๆนี้ภายในเดือนนี้นะคะจะไปอีกรอบนึง ซึ่งนัดกับทนายไว้แล้วแต่ว่า ก็เราไม่พูดถึงโอเคเราไม่พูดถึงแต่ว่า จะฝากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ บัตรประชาชนแค่ถ่ายเอกสาร แค่ถ่ายเอกสารเท่านั้น อันนี้จะไม่ลงลึกนะจะไม่บอกว่า ไปไงมาไงแต่ขอบอกว่ามันเกิดจากบัตรประชาชนถ่ายเอกสารเท่านั้นเพื่อนๆให้ระวังนะคะ อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนนะ รับโชครับลาภรับโชครับลาภวันนี้ซื้อ สลากธกส.หรือยังคะไปซื้อกันนะคะ ซื้อกดซื้อได้เลยสลากธกส.ดิจิตอลนะคะ กดซื้อได้เลยเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนทันทีบะ จากที่โมโหมากๆเมื่อกี้คือแบบปี๊ดอะ อันนี้ก็ฝากเตือนกันไว้นะคะคือแบบ มันเจอกับตัวเองจริงๆกับคนใกล้ตัวเราจริงๆอยู่ดีๆคุณเป็นหนี้ก้อนโตทั้งที่คุณไม่ได้ใช้ไม่ได้ก่อ ระวังให้ดี
1 2 3ไป นะคะก็จะมีลูกหมาอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ไปอยู่น้ำตกกัน โอ้ นะคะจากนั้นนะคะที่เราวิ่ง นะคะน้องหมานะคะอ้ายอยู่กับต้นไม้ ไปไว้ไม่รู้ โอ้นี่นะคะข้างๆพวกเรานะคะอยู่ประมาณ